ผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการถอดเซตอะไหล่ออกมาแล้วนะก็จะมีในส่วนของตัวลูกรอกดันสายพานมีลูกปืนมูเล่ไดมีลูกรอกตัวตามนะแล้วก็มีตัวชุดสายพานหน้านะอันนี้ฝั่งนี้เป็นอะไหล่ที่เป็นอะไหล่เก่าที่เสื่อมสภาพที่มีอาการสั่นนะที่มีเสียงดังกึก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 ตอนติดเครื่องตอนเปิดคอมแอร์นะฮะแต่อันนี้เซตนี้เป็นอะไหล่ใหม่ฝั่งนี้เป็นอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้ศูนย์นะฮะที่ร้านใช้แต่อะไหล่แท้ศูนย์นะทั้งหมดนะก็มีสายพานมีลูกรอกตัวตั้งลูกรอกตัวตามแล้วก็ลูกปืนมูเล่ไดคือปัญหาหลักๆที่มันเกิดอาการนี้เพราะว่าเจ้าลูกปืนตัวเนี้ยลูกปืนมูเล่ไดตัวเนี้ยมันตาย มันล็อกมันล็อกปกติลูกปืนตัวเนี้ยมันจะต้องหมุนฟรีได้ข้างนึงอีกข้างนึงมันจะล็อกแต่ณเวลาเนี้ยมันล็อกทั้งสองข้างมันไม่มีการฟรีให้ด้านนึงมันก็เลยเป็นเหตุให้ตัวสายพานมันตึงแล้วมันก็เกิดการสั่นการสะบัดนะลูกลงลูกรอกเองก็สั่นนะเนื่องจากสายพานที่มันตึงขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะครับอันนี้คือสาเหตุหลักๆเลยที่เกิดอาการเรื่องเนี้ย เวลาสตาร์ทเครื่องแล้วสายพานสั่นกึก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 นะเปิดคอมแอร์ก็จะมีเสียงดังกิ๊ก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 ตามมาและสายพานก็จะสะบัดแรงขึ้นนะก็ปัญหาหลักๆก็มาจากเจ้าลูกปืนโมเล่ไดตัวเนี้ยมันตายมันล็อกมันไม่ฟรีให้ด้านหนึ่งนั่นเองนะฮะปัญหาหลักๆของมันเลยก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะเปลี่ยนเซตนี้เลยนะเปลี่ยนตัวสายพานหน้าเปลี่ยนลูกปืนโมเล่ไดเปลี่ยนตัวลูกรอกตัวตั้งแล้วก็ลูกรอกตัวตามเซตหนึ่งเลยจบปัญหานี้แน่นอนเดี๋ยวเราก็จะมาทำการประกอบนะอะไหล่เซตนี้กลับเข้าไปที่ตัวรถเลยเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องฟังดูมาเปิดแอร์ดูว่าอาการ นะเมื่อตอนต้นคลิปนะที่ว่าสตาร์ทเครื่องแล้วมันสั่นกึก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 นะสายลูกรอกสะบัดสั่นไปเจ้าเข้าแล้วก็เวลาเปิดคอมแอร์แล้วเวลาแอร์ต่อแล้วมันมีเสียงดังกิ๊ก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 เนี่ยอาการเหล่านั้นน่ะมันจะหายไปหรือเปล่านะเมื่อเราเปลี่ยนอะไหล่เซตนี้แล้วนะครับผม